สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ วันนี้ทรายก็ยังคงทำเมนูเกี่ยวกับ สมุนไพรนะคะ ก็ว่านหางจระเข้ผสมกับดอกอัญชันนะคะสองอย่างนั้นก็ล้วนเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพทั้งสองเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างว่านหางจระเข้นั้นก็มีประโยชน์สามารถเอามาทาหน้าได้หมักผมได้ และก็ทานได้เคลือบกระเพาะอาหารอย่างดีเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย และก็ยังช่วยในเรื่อง รักษา คนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็มีใยอาหารมีวิตามินต่างๆ เมื่อเราทานเข้าไป อาจจะอร่อยมากเราสามารถเคี้ยวได้ก็จะ กรุบๆในปากของเราอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ทรายปอกเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วทรายก็ต้องรอให้สะเด็ดน้ำ เมื่อสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ ลูกเต๋าเล็กๆนั้นเสร็จแล้วก็เอาไป ล้างอีกหนึ่งรอบ และก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็เตรียมดอกอัญชัน แล้วก็ใบเตยน้ำตาล เพื่อที่จะทำเครื่องดื่มนะคะ สำหรับใบเตยนั้นก็เพื่อที่จะดับกลิ่นของว่านหางจระเข้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ทรายก็เตรียมที่จะไปต้มน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมใครไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ในการต้มนั้นก็ต้องปรุงรสที่เราชอบ ในการต้มครั้งแรกเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัดกับความหวาน หลังจากนั้นทรายก็จะใส่ใบเตยนะคะ เมื่อใบเตยออกกลิ่นแล้ว ก็เอาออกนะคะ หลังจากนั้นทรายก็จะใส่ดอกอัญชันเหมือนที่เห็นนะคะ เพื่อที่จะเอาสีของดอกอัญชันจะทำให้สีสันน่าทานด้วย และก็เป็นประโยชน์สำหรับ สุขภาพของเรานะคะ เป็นของธรรมชาติไร้สารเคมีนะคะ หลังจากที่ เดือดเสร็จแล้วดอกอัญชันก็สีออกหมดแล้วเราก็ตักออกนะคะ น้ำก็กำลังเดือด ตักออกให้หมดนะคะ เมื่อออกหมดแล้วเราก็เตรียมที่จะใส่น้ำตาล น้ำตาลก็อยู่ที่เราชอบนะคะ ชิมก่อนที่เราจะใส่ ว่านหางจระเข้นะคะ ตอนนี้ทรายก็จะชิมก่อนนะคะว่ารสชาติได้หรือยังบางทีจืดเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ให้กลมๆนิดนึง ตอนนี้ก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะใส่ว่านหางจระเข้ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็ต้มประมาณ 5-10 นาทีก็ได้นะคะ ถ้าสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ ก็เตรียม ที่จะ รับประทานได้ รอให้เย็นก่อนนะคะสำหรับเครื่องบรรจุภัณฑ์นั้น เราก็จะต้องล้างขวดพลาสติกก่อนนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค เสร็จแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็น สามารถดื่มได้หลายวันนะคะ ก็จะออกมา เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีวุ้นข้างในแล้วก็อาจจะมีสีม่วง ดื่มแล้วก็จะทำให้สดชื่น มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าเราได้ทานในสิ่งที่เราอยากจะทานเองทำเอง แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย สดชื่นนะคะ เป็นของเราเอง สามารถทำขายได้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ สามารถทำขายแล้วก็เอาไว้รับประทานเองยอดเยี่ยมมากค่ะ ดีต่อสุขภาพและดีต่อใจเราด้วย อร่อยกรุบๆด้วยวุ้น ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่า วุ้นว่านหางจระเข้นั้นอร่อยจริงๆค่ะ ทรายก็จะชอบเคี้ยวนะคะ ดื่มด้วยเคี้ยวด้วย อร่อยมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ